เต้นก้อนจักสิเป เต้นก้อนงัดทั้งงัดงัดงัดเอางัดเขาไปเอาแตงโมมาเบิ่งเขาใส่มันเหลือกระวางเงินกับแตงโมมันสิเอาหยัง
เอาแต่ โอ๊ย สิรู้อันนี้บ่ แพ้แตงโมแล้วเนาะ
เอาปัญหามันเหลือกเงิน
เงินกินบ่ได้ เพิ่น
มันรับเป็นอยู่แม่นบ่ค่ะ
รับเป็นอยู่แม่นบ่ เออ
ว้าหูความคือหยังนี่มามา
ไป ๆ ๆ
เจ๊ดาวสายเปย์ค่ะ จะเปย์ให้ช้างค่ะวันนี้เขาไปเอาแตงโมมาเบิ่งเขาใส่มันเหลือกระวางเงินกับแตงโมมันสิเอาหยัง
เอาแต่ โอ๊ย สิรู้อันนี้บ่ แพ้แตงโมแล้วเนาะ เธอก็ถามแปลก ๆ เนาะ
เอาปัญหามันเหลือกเงิน
เงินกินบ่ได้
เต้นก่อนจักสิเป เต้นก่อน เต้นก่อน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดงัดเอางัด งัด
เออ ขอบคุณครับ เออ
เออ เขาก็หูว่าเงินเขาก็ให้พอเนาะ
เออ
อ๋อหูว่าเป็นเงินเนาะ
อา
เอางัดไหมงัดไหมงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัด งัด โอ้ยงัดจะมีแต่กินบักแตงโมอ่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงคือแตกๆ
ลำโพงแตก
ไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหมงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดงัด
ๆ ดูท่าเต้น เออ ขอบคุณครับ นี่
โอ้ยเสียงขึ้นหน่อยๆเนี่ยเนาะไปให้ทองแทงเอาทองคำ
ทอง ทองคำ ทองคำ
ทองคำเอางัด
ทองคำ
งัดงัดข่อยมาแกะขาที่หาของทองคำที่หาขาอีหลีลูกลูกเห็นป่ะลูก
โอ้ ขายาวขึ้นตั่วล่ะ
เอาให้
เออนี่ ๆ
ตลาดเนาะ
เออ ผู้นี้เพิ่นสิออกแนวนิ่ง ๆ กว่าเนาะ
นิ่งๆ
เออ
ผู้นี่สิเต้นดื้อกว่า
อ๋อ ผู้นี้สิอะเลิร์ตกว่า
มีเดขอ มีขอเงินพร้อมนะขอเงิน ขอพร้อม
เออ โอ้ นี่ ๆ ๆ เห็นไหม ๆ มาแล้วดาว ขอแล้วขอแล้ว
เออขอเงินขอเงิน
เออ
ยูพี่ยูพี่ยูพี่ เรียกเจ๊ก่อน เรียกเจ๊ เรียกเจ๊ก่อน เรียกเจ๊มาเรียกเจ๊มาให้เงินนะเจ๊
ฟีลอารมณ์บาร์โฮส
มาเปย์สร้างวันนี้เจ๊ดาวเปย์ช้าง คนอื่นเขาเปย์ผู้ชาย อันนี้เปย์สร้าง
อ้าว
เอ้า เปย์ก็เปย์จังไงน้องมีหาขา สิเปย์หลายก็หมูผู้นี้สิได้หลายก็หมูนะเพราะขาที่หาเขาใหญ่กว่า
เออ เออ ขอบคุณครับ เออ โอ้ พูดออกแล้ว
ไปมาเสร็จเอาเอาผู้ใดเศร้าผู้นั้นได้เลยขาที่หา
ต้องพูดออกแล้ว เออ ขาที่ 5 ออกแล้ว
เออขาที่หาออก
เออ เออ เสียงนี่ โอ๊ย มาแล้ว ๆ นี่ ๆ
ซ่อออกระบอทั้งพุ่น <laughs> เปสร้าง
เป๋สากป๊าด ดาว
อีพ่ออีแม่เอ้ยพวกเคยเห็นน้ำสร้างป้าอุ้ยลุงมันเกือบป้าสุดละบอนี่ป้าอุ้ยถึกใจเจหลาย <laughs> ถึกใจเจดาวมาก ถูกใจมาก โอ้ยแหงตาโซ่แหงตาเป๋ได้ไหม
ขอบคุณครับ
ป้าลุงเห็นว่าลุง
โอ้โฮ
มาทองคำโอ้ยว่างอ่อยเลย เห็นเงินว่างอ่อยเลยอ้าว
เออ
จ้าครับ
เออ
เออนี่เสียงดังฟังชัดเอาอีก เอาอีก
มาอีก ๆ
มาเจดาวสายเปย์วันนี้ เรียกเจก่อน เจ
เคาะหัวเสียแล้ว
เรียกเจก่อน เจ เออ เจไว้สิเจ
เออ
เออ เออเจว่าหายเด้ เอาเจ เจ
เจ๊
เออเจ
ส่ายหัวใส่เลย
เอาผู้นี่ เออเจก่อนผู้นี่ เออเจ
ฟังเสียงครับ
เจ เอาผู้ใดเจคือมีเจ เจก่อน
เสียงเสียง
เจ
โอ้ นี่ กวักก่อน
พวกยังเต้นอย่างเดียวหมดว่าได้บอกให้เต้นให้เอิญ
เสียงก่อนเสียงเสียง
โอ
เออ ผู้นี่จะเสียงทุ่มๆแน่แตกๆแน่
้ ลำโพงแตก พี่ ทางนี้
พี่มันอยู่พี่ เออ
น่ารักเนาะ
ตาหักคักเลย
เจอปิด เอ่อ หยังเกาะ ดาวสายเปย์ขาที่ 5
เจเออเจดาวสายเปย์ค่ะที่ห้าว่าได้เปย์ผู้ชายค่ะมือนี้มาเปย์สร้างแสะสร้างโซ่ของใหญ่
เออ ๆ
มาคักเลยของท่องแทงท่องแทงบายบายเด้อ เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออบายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนไหนยังไง
บาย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 
ดูมือเขากวัก
บ๊ายบายว่ะ
เออ
ตาหัก
นี่ ๆ ดาวเขาบ๊ายบายเหมือนกัน นี่ ๆ ๆ
บายบายบายเอาพูนี่บายบาย
บ๊ายบาย เออ
บายบาย
เออ
เอ อเอ
เฮ้ย
อสั่งได้ได้เงินแล้วได้สั่งตาหัก
ลองมากันได้นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านตากลางสุรินทร์
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ อ่า พลายทองคำแล้วก็ทองแท่งนะครับ เป็นช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลก
ใช่ค่ะ
อา
น้องน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ทุกคนมาเล่นกับน้องได้นะคะเออ
เออ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย